ดีค่ะ วันนี้คุณสุมาเสนอ กาสลองนะคะ ดอกปีบนะคะ เพิ่งเสร็จเนาะ รีดยังเปียกๆอยู่ <laughs> นะคะ ตัวกาสลองตัวนี้ก็คือเป็นสี ST 18นะคะ ST 18พอดี คุณสุลองใส่เสื้อสีชมพูแล้วมัน เสื้อซับนะคะ ใส่แล้วมันรู้สึกมันโดดๆขึ้นมาคุณสุก็เลยใส่สีกะปิซะเลยนะคะ พอใส่สีกะปิแล้วเขาก็ดูซอฟขึ้นนะคะ ดูขรึมขึ้น ดูแปลกตาดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอใส่สีโอรสเขาก็ดูจืดไป พอใส่สีชมพูเขาก็ดู หวานหวานโดดขึ้นมาเลยสุดเลยให้มันขรึมลงไปก็ใส่สีกะปิเลยนะคะ อันนี้ก็คือทำเหมือนเดิมนะคะทำ อกตัวนี้ก็คือ37นะคะ3 38 37ใส่ได้นะคะใส่ได้แขนก็ ไปตามสไตล์เราที่เราเคยถักกันเนาะ ตามที่เราเคยถักนะคะ ตอนนี้ก็ คอก็ทำเหมือนเดิมนะคะขอโทษค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือวิ่งโซ่5แล้วก็เกาะด้วยโซ่3แล้วเกาะด้วยโซ่2แล้วก็เย็บหอยนะคะ ก็ทำอย่างนี้น่าจะเก๋ฝาแล้วก็เขารูปสวยฝานะคะ ดอกปีกวัสลองก็แค่เรามีแยกแขนตรงนี้5แล้วก็นี่3แค่นั้นเองนะตัวนี้ก็สูตรทำก็คือ1 2 3 4 5 6ก็คือ 6 4นะคะ ไม่ใช่6 5นะคะ แขน4หน้า6หลัง6นะคะเพราะอะไรที่เราถึงต้องทำแขน4นะคะเพราะว่าเราต้องกลับถักไปกลับนะคะพอถักไปกลับแล้วแขนมันจะฟ้างไปเหรอแต่ถ้า เราทำ5 5 6แขนมันจะฟ้างไปสุดเลยต้องทำ4 6นะคะ4 6เวลาถักไปกลับนะคะ หน้าต่ำหลังสูงแล้วออกมามันจะพอดีนะคะ จะพอดีเปี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอดีแสงพระอาทิตย์เขาก็ไม่ค่อยจะได้นะเพราะเย็นแล้วฮะ ประมาณ5 โมงเย็นนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไงพรุ่งนี้ถึงจะปรับผ้านุ่มเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณสุจะอัดคุยกันอีกทีเนาะคุณสุลองอัดมาให้เพื่อนๆชมใกล้ๆเพราะว่าถ้าอัดแบบนี้มันจะได้ชมใกล้ๆกันนะคะ ของงานนะคะ โอเค มาคุยนิดนึงเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ